ราคาทุเรียนตลาดหนองพอกกิโลละ200 บาทพี่น้อง
อ๋อพูดด้วย
สีสวยเนาะ อันนี้กรอบนอกนุ่มในเนาะหมอนทองจันทบุรี
ทุกบ่
220พี่น้อง
130 330
อ๋อ 330นี่
มันบ่ได้
พื้นดาวบักทุเรียนดาว ปลาทูนึ่ง มาแวะมาตลาดพี่น้อง
เท่าไหร่
ตลาดอำเภอหนองพอก อันนี้เป็นตลาดสดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้กัน มาเบิ่งทุเรียนกัน ทุเรียนโลจังไดก่อน
200
โอ้แพง แพงเลยเนาะ หมอนทอง200สิ อันนี้ค่ะก็เจ้า
คนใส่ถิ่นแล้วนะ
ระวังมันหล่นเสียตีน
คือแบบว่า
ราคาทุเรียนตลาดหนองพอกกิโลละ200 บาทพี่น้อง
อ๋อพูดไม่หลาย
กิโลละ200 บาท นี่ก็สวยนะ
ไม่แบบใดย่า
จังว่า สิจองในนี่ได้อนี่เด้อ
จองก็เอา
จองไว้ก่อนเด้อ
จองซะก่อน
จองไว้ก่อนเด้อลูกเด้อ
เอาบ่สั่งเลยบ่
เอาบอกะสั่งอยู่หมายถึงจองไว้สักกัน200 บาท
นี่ดิ
นี่ก็
นี่
งามนี่ก็ผู้งามอยู่
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาเลยนี่
เดี๋ยว เบิ่งอีกกัน
เลยนี่กันนะลูก
นี่เด้ดาวเป็นไดหน่วยนี่ หน่วยนี่ก็ดีด้วยเนาะ
บอกให้บอกให้บ่
ทุเรียน
บอกให้บ่ เอาเบิ่งในนี่กันนะสั่งกันนะ แข็ง บ่ มันกระดังปอกปอกมันก็แข็ง บ่สุกกันบ่ เอาฟังเสียงว่ามันสุก
ก็งามอยู่นะ เนาะ
เออ
แต่ว่าสิบ่หลายคู่บัดเนาะ
หลายอยู่หลายอยู่
หลายบ่
หลายหลาย ต้องสิเปลือกหนาบ่แค่นั้น
เออคันหน่วยใหญ่เขาเจ้าของนับเปลือกหนาเนาะ เฮาสิเบิ่งจังได๋วะ
ได้อยู่บ่ จักโล
โล4 ขีด 200
200ขีดละ 20 240บ่
200
แม่นปะดอก
แม่นประมาณนั้นแหละ โอ้208อันซุ่มนั่นเป็นยังไงคือเอาใบพุ่น อ๋อเขาจะซื้อแล้ว
ย่าจะเอาหน่วยนี่บ่
บ่หน่วยใหญ่
ย่านมันหนาบ่
แม่นยันเปียกหนาแต่หน่วยนี้
ย่านมันเปลือกหนา
อ่ะลูกไปสั่งกัน
มันสุกบ่ล่ะจ้อย เท่าไหร่คะ โลเท่าไหร่ โลครึ่ง300
300จ้ะเอาหน่วยนี้ละ เอาหน่วยนี้บ่ปอกด้วยจ้ะ บ่ปอกห่อเลยจ้ะ แต่ว่าหน่วยนี้เพิ่นสิปอก
ได้ของคิวไหมเก้าคูณ18มันจังบ่มีกลิ่นอยู่ในแพ็ค
อ๋อสนามันสิมีกลิ่น
มันจังสด เจ้าจะโลว่า
โลครึ่ง
เกียบซ้ำกัน
อันนี้โล4ขีด
อันนี้สี่มันก็เกินกันขีดเดียว
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ดีเด้นี่ ไปห่อนแย่เลยแต่ของข่อยมันบ่สุก
ห่อแล้วออกได้เลยค่ะ
เออมันแข็งอยู่เนาะแม่นบ่แม่ค่ะ
แรงจะจังกินได้
จ้ามื้อแลงจังกินได้
แต่ว่าสิกินเลย
ใส่กันนี่แย่เบิ่งกันได้ไหมค่ะ สีสวยเนาะ อันนี้กรอบนอกนุ่มในเนาะ
ค่ะพอดีกินค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ห่อเราออกได้เลย
โอ้สวยอยู่ดิ
จอยเพิ่มกระดาษมั้ยมีลังน่ะ
เนื้อสวยอยู่ เอ้า ได้ละตัว
มีบ่จอย มา
โอ้ปุ่นดาวเก่งหนึ่งปุ่น
แล้วจะรอไปเบิ่ง
อ่ะไป นั่งเบิ่งนี่ ทีมงานเขาไปใส่ละดาว ทีมงานไปไหนหมด โอ้โห เยอะอยู่เว้ย โอ้ทุเรียนเยอะพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าเดียวกันบ่ลูก เจ้าเดียวกัน ฮะ มันบ่สุกเด้ มีแต่แบบ ซุ่มนี่เป็นแบบซุ่มดิบเนาะ นี่งามเลยเอาดาวเนาะ
งาม
สิบ่กินหยังสิกินแต่ทุเรียนนี่บ่ เห็นทุเรียนบ่ได้พี่น้องมากมาก นี่ก็น่าอยู่ น่ากินอยู่ มาเบิ่งราคาทุเรียนอยู่ตลาดหนองพอกพี่น้อง
อยู่ไสล่ะเจ้าของไว้ไว้
เออนี่จะเป็นตะ
เนาะ
เป็นตะฟูดี
นั่นแหละ
แต่ว่าเขาผู้เขาเจ้าเลือกเป็นเขาเจ้าสิรู้ว่า
ที่แต่อันนี้อ้วนๆใส่ล่ะเจ้าของเพิ่น สุกบ่ล่ะ ไปเลยเลย
ทุเรียนตลาดหนองพอกพี่น้อง
หน่วยนี้แฮ่งคัก
ซึ่งมีคือสิบ่สุกดอกมั้งนี่
นี่แฮ่งคักแต่ว่ามันสิ
แม่ค้า แม่ค้า เบิ่งทุเรียนแน่จ้า แม่ค้ากำลังพักผ่อน <laughs> โลจังใด
โลจักบาท
220
220ซั่นบ่
หมอนทองจันทบุรี
สุกบ่
220พี่น้อง
300ติ เอาเงินใส่กัน
หมายถึง
บ่เอาหน่วยเดียวกันใส่เลย
300
ต่อกัน
อันนี้ กิโลละ220 บาทพี่น้อง
นี่ประมาณ300จ้ะ
ซ้ำกันเลย
ล็อกใส่ว่ากัน
อันนี้สุกแล้วบ่นี่
แม่นค่ะคือมันบ่ทันสุกแม่นบ่ เอาหน่วยใด ยายเอาเงินมายืมร้อยหนึ่ง มันบ่
แม่น330อยู่มากดแค่นี้เลยมันโลครึ่ง
จ้ะ ก็ได้ก็ แกเอาแต่เนื้อนั่นล่ะเป็นตางามเนาะ
แม่สวยใช่ไหม แม่สวย
สุกบ่
สุกจ้ะ
แกะบ่เป็นก็สิแม่ค้าแกะ
สร้างว่าแกะบ่เป็นเด้ อันเพิ่นแกะก็แก้วคล่องว่องไวเนาะ กรอบนอกนุ่มในเนาะ
พอดีกินค่ะบ่กรอบ
พอดีกิน
พอดีละติ
พอดีหวานหวานพอดีแซ่บๆ
หลายเนาะ คือหน่วยเอาเปาะแอะแปะดี
หน่วยส่ำนี้แหละมันจั่งบ่ใหญ่คันมันภูใหญ่หลายมัน
แม่น ซื้อพูใหญ่ไปเพิ่นบ่ใส่เปลือก
บ่แซ่บ เปลือกบางเนาะ
เสี่ยงไว้มิดชิดเด้อซุมนั้นสิเหม็น
อ้าวมัดดีๆมันบ่เหม็นดอกเพิ่นบ่เหม็นดอก ยายนงผู้เดียวล่ะ
เออยายนง
ยายแสงนี่กินบ่ได้ของหวานๆนี่กินบ่ได้เลยเขาเจ้าเป็นเบาหวานแม่นเป็นเบาหวาน
ความดัน บ้านเรานั่นล่ะสิปลูก
เดี๋ยวก็ปลูกได้ดอก เดี๋ยวนี้อยู่เสก็ปลูกได้หลายแล้ว
มันต้องเป็นดินภูเขาว่ามันจั่งปลูก
คันบ้านเราปลูกได้สิบ่แพงเด้อเนาะ
แม่น
สิคือจั่งยางนี่แหมสมัยแต่กี้ก็แพงว่าซั้นบ้านพอแต่บ้านเราปลูกได้ก็ราคาก็ลงเนาะ
เออ ปลูกหลายก็แฮ่งถูกติ
แม่นเห็นบ่สมัยแต่กี้ยางบ้านเราบ่ทันได้ปลูกมีตั้งแต่ทางภาคใต้แพงว่าซั้นพอแต่บ้านเราปลูกได้ราคามันก็ลง
แม่น
มันหลาย
ทุเรียนนี่คันบ้านเราปลูกได้นี่
คันมันหลายมันก็
คือสิคือบักม่วงนี่แหมโลละ35 40นี่
จั่งซั้นแหน่แหมเนาะ ต่อไป โอ้350 บาทได้ห้า
330
อ๋อ 330 บาท
330
นี่
โอ้ย
ทันสมัยค่ะเอาจักอีกจักรอบแหน่ลูกมันสิเหม็นผู้เทิง
โอ้ย ใช่
ผู้หนึ่งแพ้บักทุเรียนอยู่เทิงรถ
แม่นคือขายดีเนาะ
อืม
นั่นมันสั่นเพิ่นบ่ให้ไปกิน
รับรองบ่ส่งกลิ่น รับรองว่ากลิ่นบ่ออก
330 บาทได้ห้าฟูเนาะ
เออ
มัดอย่างดีเพราะว่า
ไปหา 330
ตายแล้วพี่น้องบัดออกทางพี่เฮาไปเบิ่งเพิ่นว่า เอ้าสิบ่เอาของ
ของเรา
โอ้
ของเรา สิไปเบิ่งเพิ่นอยู่ไส